ตอนนี้เราเข้าสู่สภาวะสุดท้ายแล้วเนาะ ที่จะเฉลยข้อสอบชุดนี้คือข้อที่ เก้าสิบสาม ถึงข้อที่ หนึ่งร้อย นะครับข้อที่ หนึ่งร้อย เราจะได้จบจบสิ้นกับมันไปสักทีนะครับ จะได้ทำปีหกสอง ปีหก ทำให้เสร็จ ทำให้หมดนะครับ อ่ะ ดูซิว่าเราจะเบื่อชีวะขนาดไหน ห้าหกสี่ หกห้าหกหก ทำให้หมดนะครับ หกสามนี่เป็นออนไลน์เนาะ เป็น เป็น ไม่ใช่เป็นออนไลน์ สอบ onsite แต่ว่ามันเป็น ช่วงโควิดนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงาน เป็นมหาลัยแต่ละศูนย์จะออก ออกข้อสอบเองเนาะ เขาก็เลยไม่เอามาเผยแพร่เนาะ หรือว่าบางศูนย์อาจจะเผยแพร่ส่งมาก็ได้นะครับ ส่งมาให้ก็ได้ เก้าสิบสาม การแลกเปลี่ยนแก๊สของไส้เดือนดินกับพานาเรียเหมือนกันและแตกต่างกันตรงไหน ไส้เดือนดินเนี่ยจะแลกเปลี่ยนผ่านลำตัว พานาเรียก็ผ่านลำตัว A ถูกครับ ไส้เดือนดินมีระบบหมุนเวียนนะครับ พานาเรียไม่มีระบบหมุนเวียน ก็ถูกเนาะ ไส้เดือนดินมีระบบหมุนเวียนแบบปิด อันนี้ถูก แต่พานาเรียนะครับ มันไม่มีระบบหมุนเวียน ดังนั้นนะครับ มันจะไม่มีระบบหมุนเวียนทั้งเปิดปิดนี่แหละ เออ แต่เขาใส่มาทำไมไม่รู้ ตอบแค่ A กับ B เนาะ เก้าสิบสี่ อ่า ข้อนี้เคยเฉลยแล้ว เกี่ยวข้องกับถุงลมของนกและคนใช่ไหม ถุงลมของนก นกนะครับ มีหน้าที่ในการสำรองอากาศนะครับ เป็น air sac ของคนเนี่ยเป็นแลกเปลี่ยนแก๊สใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บถุงลมของนกและคน อ่ะ keyword มันคือแค่นี้นะครับ ของนกและคนใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สได้ ไม่ใช่นะครับ นกสำรองอากาศเนาะ นกและคนมีขนาดเท่ากันโดยประมาณ อันนี้ไม่ใช่เลยครับ คนขนาดตัวใหญ่กว่านกอีก มันจะเท่ากันยังไงเนาะ ถุงลมของนกและคนเก็บอากาศได้ดีนะครับ เก็บอากาศได้ดี ใช้ในการหายใจออกเนาะ ของนกและคน นกเนี่ย นกเนี่ยครับ แลกเปลี่ยนแก๊สไม่ได้เนาะ ถุงลมของนกและคน ถุงลมของนกใช้แลกเปลี่ยนแก๊สไม่ได้ อันนี้ถูกนะครับ ถุงลมของคนใช้แลกเปลี่ยนแก๊สได้ อันนี้ก็ถูก เออ คือ keyword มันมีแค่สำรองอากาศกับแลกเปลี่ยนแก๊ส แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เอง เก้าสิบห้า สัตว์ในข้อใดมีเลือดสัมผัสกับเนื้อเยื่อโดยตรง แสดงว่าต้องมีระบบหมุนหมุนเวียนเลือดแบบเปิดนะครับ การที่มีหมุนเวียนเลือดแบบเปิดเนี่ย ก็จะเป็นพวกกลุ่มพวกแมลงพวกนี้นะครับ พวก insect นะครับ แมลงนี้เป็น อยู่ในไฟลัมไหนวะ แมลงอยู่ใน arthropod นะครับ arthropod เริ่มเพลียแล้ว arthropod แล้วก็พวกกุ้งพวกนี้จะเป็นระบบเปิดนะครับ เอ็ม บริโอ ในข้อใดอวัยวะที่ไม่ได้สร้างเม็ดเลือดแดง นะครับ ในระยะ เอ็ม บริโอ ในระยะ เอ็ม บริโอ เนาะการที่มันจะเจริญเติบโตมาก็ต้องเริ่มจากระยะ เอ็ม บริโอ ก่อนนะครับ จากไซโกตเนี่ยก็จะกลายเป็น เอ็ม บริโอ เว้ยเริ่มเริ่มเริ่มง่วงแล้ว ซึ่งคำตอบก็คือไตนะครับ เพราะว่าม้ามเนี่ยนะครับม้ามหรือว่าสปีรีน นี่มันคือ อ่ะเริ่มแรกครับมันจะไตตับเนี่ยครับมันจะมี เริ่มมาก่อนนะครับ แล้วก็ไปยังม้ามม้ามก็จะมีการสร้างไขกระดูก ซึ่งไขกระดูกจะมีหน้าที่ในการทำลายเม็ดเลือดแดงเนาะ ก็ไม่มีไตแค่นี้เอง ลิมกับพลาสพลาสมาลิมคือน้ำเหลืองพลาสมาคือน้ำเลือด ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ อยู่คนละระบบ <laughs> คำอ่ามันต่างกันตรงนี้ ลืมอธิบายอันนี้ ย้อนย้อนกลับไปก่อนได้ไหม อ๋อไม่เอาเลยก่อนเนาะเอาลิมพลาสมาก่อน อ่าลิมนะครับลิมเนาะ ลิมเนี่ยคำตอบมันก็คือข้ององูลิมมีโปรตีนน้อยกว่าพลาสมานะครับเพราะว่าในพลาสมาในน้ำเลือดของเราเนี่ยนะครับ เนาะ มันมันจะไม่มีการกรอง มันจะมีการกรองพวกโปรตีนค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวมันก็เลยมีมีโปรตีนที่น้อยกว่า ตัวของ เอ้ยขอไป อ่าลิมนะครับจะมีโปรตีนที่น้อยกว่าพลาสมาเพราะว่าลิมเนี่ยนะครับจะมีการกรองโปรตีนที่ ที่อะไร ที่มากกว่า ทำให้โปรตีนมันน้อยกว่าเพราะว่าหลักๆแล้วนะครับโปรตีนเนี่ยมันจะได้จาก พลาสมาแล้วก็มันค่อยออสโมซิส ไม่ใช่ออสโมซิสหรอกเอ่อไอออสโมซิสออสโมซิสไปยังแพร่นะครับแพร่ ลำเลียงไปยัง เอ่อลิมนั่นเอง ทีนี้เพื่อจะกลับมาข้อนี้เก้าสิบหกนะครับอย่างที่เราบอกไปว่าตับม้ามไขกระดูกเนี่ยไขกระดูกมีหน้าที่การทำลายเม็ดเลือดแดงใช่ไหมทีนี้ปุ๊บตัวของเม็ดเลือดแดงนี่นะครับ เม็ดเลือดแดงนะครับ มันจะเกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ซึ่ง นะครับจะเป็นองค์ประกอบของมีโซเดิร์มเนาะมีโซเดิร์มนี่ก็คือออกข้อสอบเหมือนกันนะครับ อ่ะ ตอนส่วนแรกนะครับก็คือ placenta นะครับ placenta คืออะไรวะ placenta เอ่อ placenta นะครับมันจะมีการสร้าง เอ จี เอ็ม นะครับแล้วก็ umbilical cord นะครับหรือว่าสายสะดือแล้วก็เป็น yolk sac นะครับ Yolk sac ซึ่ง เอ จี เอ็ม ครับ แล้ว เอ จี เอ็ม นี่คือองค์ประกอบของ mesoderm นะครับ แล้วก็ สายสะดือแล้วก็เป็นไข่แดงนะครับ พวกนี้ครับมันจะมารวมกันแล้วก็จะเลยมาเป็น fetal liver หรือ fetus fetal liver หรือว่าตับที่เป็นระยะแรกเริ่มนะครับ ซึ่งตับตรงนี้ครับจะไป สร้างไปยังเป็นต่อมไทมัส แล้วก็พวกม้ามนะครับ แล้วก็จะมีการสร้างเป็นตัวของกระดูกไขกระดูกนั่นเอง อ่ะซึ่ง fetal นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับม้ามไขกระดูกเนาะ แล้วก็ตับนะครับ fetal liver ดังนั้นไตก็ไม่เกี่ยวข้องเนาะ ข้อที่ เก้าสิบแปด นะครับ erythroblastosis fetal นะครับพบในกรณีใด ซึ่งกรณีนี้นะครับ กรณีนี้เนี่ย อันนี้นะครับมันแปลว่า สภาวะที่ลูกนะครับ มีโอกาสที่จะเสียชีวิต เนาะ มันก็คือเป็น เกี่ยวข้องกับหมู่เลือดแบบ อาร์ เอช นอกจากหมู่เลือดแบบ เอ บี โอ นะครับ มันจะมีหมู่เลือด อาร์ เอช นะครับ หมู่เลือด เอ็ม เอ็น เนาะ หลักๆแล้วก็จะเรียนทั้งหมดสามอันนี้เนาะ ซึ่งที่ใช้มากที่สุดคือ เอ บี นะครับ แต่บางทีก็จะถาม อาร์ เอช ด้วยนะครับ ซึ่ง อาร์ เอช เนี่ยครับ มันเกิดขึ้น จาก พ่อแม่นะครับ แม่นะครับ มี อาร์ เอช ลบ พ่อเนี่ย เป็นบวกนะครับ ลูกที่เกิดออกมาเนี่ยพอคลอดกันแล้ว ลูกคนแรกนะครับ จะเป็นลบ ก็จะเป็นบวก เนาะ ซึ่งการที่ลูกเป็นบวกเนี่ยทำให้แม่เนี่ยสร้างแอนติเจน แอนติเจนบวก พอแม่สร้างแอนติเจนบวกนะครับ ลูกที่เกิดคนที่สองเนี่ยครับ ถ้าเป็นถ้าลูกที่เกิดมามีเลือดเป็น อาร์ เอช บวกอีกนะครับ แม่เนี่ยต่อต้าน เพราะว่าแม่มีการสร้างแอนติเจนแล้ว ทำให้ทำให้อะไรครับทำให้ลูกคนที่สองมีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูง ซึ่งคำตอบก็คือคอควายแม่มีเลือด อาร์ เอช ลบ นะครับ ลูกมี อาร์ เอช บวก คนที่สองมีโอกาสตาย สัตว์ในข้อใดไม่มีพัฒนาการทาง ทางอาหารเป็นแยกส่วนนะครับ อ่ะพัฒนาการตรงนี้ครับจะอยู่ในไฟลัมของนีโดนีมาโทดาซะส่วนใหญ่เนาะ ที่ทำหน้าที่เฉพาะเฉพาะส่วนนะครับ เฉพาะนะจะจะอยู่ในกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังซะส่วนใหญ่เนาะซึ่งเขาถามว่าอันไหนที่ไม่ใช่ แสดงว่าอันไหนที่ไม่ได้อยู่ใน สัตว์มีกระดูกสันหลัง ซึ่งก็คืององู จบ ไส้เดือนฝอยพยาธิเส้นด้ายจบ ข้อที่หนึ่งร้อย อ่ะข้อที่หนึ่งร้อยนี่ก็ กลับไปยังความรู้เดิม ปีหกสิบถ้าใครที่ดูนะครับใครที่ดูปีหกสิบเนาะ ก็จะรู้ว่า ยาสเตียรอยด์เนี่ยมีผลทำให้มีการลดเมือกรอบๆผนังกระเพาะอาหารนะครับแล้วก็ทำให้พอมาลดเมือกปุ๊บก็ทำให้เกิดแผลนั่นเองในกระเพาะอาหารซึ่งก็คือ คอควาย จบ มันไม่ได้มีการหลั่งกรดไฮโดรคลอริกนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องเนาะ เพซิโนเจน ก็ไม่เกี่ยว เนาะ แกสติน แกสตินเนี้ยเป็นพวกกรดไฮโดรคลอริก พวกน้ำย่อย ก็ไม่ได้เกี่ยว เนาะ เพซิโนเจน ไฮโดรคลอริก แกสติน ไม่เกี่ยวเลย นะครับ อ่ะ ข้อที่ยี่สิบเอ็ดแถมนะครับ ยาสเตียรอยด์มีผลยังไง กรดไม่เกี่ยว ลด ใช่ ผนังกระเพาะอาหารเป็นแผล ใช่ สองกับสาม แค่นี้เองนะครับ ปีหกศูนย์ข้อที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ ก็กลับไปดูได้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ข้อที่เท่าไหร่วะ เก้าสิบสามถึงหนึ่งร้อย